สมมติว่าได้ล้านวิว นะครับ สมมติว่าเราได้ล้านวิว เราจะเสียดายเงินมากนะครับ ล้านวิวนี่ก็เยอะอยู่นะครับ หลาย หลายหลายสิบเหรียญนะครับ อย่างเช่นโพสต์นี้นะครับ ก็มีล้านวิวนี่ อันนี้ก็ล้านวิวนะครับ นี่นะครับล้านวิว ล้าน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 นะฮะถ้าเราใส่ เป็นโฆษณาในถ่ายทอดสดนะครับ เขาเขียนว่าถ่ายทอดสดไปแล้วนะครับจะประมาณนี้ถ้าเป็นใน stream นะครับ ก็ โฆษณาก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆนะครับ เมื่อสักครู่ก็ ถ้าเกิดยิ่งได้นานยิ่งขึ้นเยอะนะครับ โฆษณา ถ้าเกิดว่าผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้จากโฆษณาในไลฟ์สดนะครับ ของเพจนะครับผ่านเกณฑ์คุณสมบัติผ่าน ต้องทำยังไงนะครับ เกณฑ์เนื้อหาทำยังไงนะครับ ให้เข้ามาในนี้นะครับ ก็เข้ามาใน แดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ ให้กดเข้ามาดูตรงการสร้างรายได้นะครับ แล้วนะครับ ก็ กดเข้ามาดูนะครับ ดาวอันนี้ก็คือ เครื่องมือของคุณนะครับ ที่ผ่านแล้วนะครับ ก็มีดาวนะครับ มีโฆษณาถ่ายทอดสด มีโฆษณา stream นะครับวิดีโอโปรแกรมนะครับเหลือแต่ reel นะครับ เรียวเรียวเรียวนี่แหละนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูของ เกณฑ์ที่อันยังไม่ผ่านนะครับ เอาเรื่องอะไรดีอันนี้ดีอันนี้ดี อันนี้ เพราะไม่ค่อยได้โพสต์นะครับดำเนินการต่อ ใช้แป๊บนึงนะครับ ก็เข้าไปที่ กด3จุดตรงนี้นะครับ ที่บอร์ดมืออาชีพนะครับ แล้วก็ อันนี้ไม่ค่อยได้โพสต์นะครับ ไม่ได้โพสต์เลยนะครับ <laughs> แต่ว่าผ่านเกณฑ์คุณสมบัตินะครับ 25,000 ก็เข้ามาต้องสร้างรายได้นะครับ เหมือนกันนะครับ ผ่านอะไรผ่านเนี่ยทำไมอ๋อใครส่งดาวให้เนี่ย นะครับ ก็คือที่เข้าเกณฑ์แล้วมันจะอยู่ข้างบนนะครับ ข้างล่างที่ยังไม่เข้าเกณฑ์เห็นไหมครับ มีเรียวมีโฆษณาถ่ายทอดสดนะครับ เกณฑ์ดูง่ายๆนะครับ ให้กดเข้าไปโฆษณา stream เนาะวิดีโอสั้น ก็ปุ๊บผ่านหมดแล้วนะครับ เกณฑ์คุณสมบัติผ่านแล้วนะครับ อยู่ในประเทศที่มีสิทธิ์นะครับ ก็คือประเทศไทยนะครับ คุณปฏิบัติตามนโยบายจากการสร้างรายได้ของเนื้อหานะครับ ผ่านแล้วนะครับ คนติดตามเกิน 5,000 นะครับ ผ่านแล้วนะครับเหลือแต่ทำนะครับ วิดีโอนะครับ ให้มันครบ 60,000 นาทีนะครับ หรือที่เคยถ่ายทอดสดไว้นะครับ แล้วก็ นะครับ คุณแชร์นะครับ วิดีโอที่เข้าเกณฑ์5รายการ ขึ้นไปนะครับ นี่ก็ผ่านเหลือแต่นาทีนะครับ ตรงนี้ 60,000 นาทีนะอันนี้ง่ายนะครับ ถ้าเกิดว่า ผ่าน 5,000 คนไปแล้วนะครับ ส่วนโฆษณาในไลฟ์สดแต่ยากนิดนึงนะครับ
นะครับ
เกณฑ์คุณสมบัติเนี่ยก็อันนี้ก็ผ่านแล้วครับ10,000นะครับ แต่ว่าเกณฑ์เนื้อหาจะยากหน่อยนะครับ ยากทั้ง2เกณฑ์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำเนื้อหาดีๆนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ นี่นะครับก็ เกณฑ์เนื้อหานะครับ ถ้าเรามีคนติดตามเกิน 10,000 คนแล้วนะครับ ทำยังไงนะครับเดี๋ยวผมมาบอกวิธีอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะให้คนติดตามนะครับ แบบออร์แกนิก นะทำยังไงนะครับ 10,000 ภายใน3 เดือนเนี่ยทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาบอกอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เป็น EP ต่อไปเนาะ แล้วก็เกณฑ์เนื้อหานะครับทำวิดีโอนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าผ่านเกณฑ์หมื่นไปแล้วนะครับ ผ่านเกณฑ์10,000ไปแล้วเนี่ย นะฮะพวกเนี้ยนะครับ มันเริ่มจะง่ายขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันมีผู้ติดตามแล้วมันมีคนดู นะครับทำอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะครับ เพราะคนที่ติดตามเราเนี่ยนะครับ เขาติดตามเพราะเราเป็นเรานะครับ เราทำเนื้อหาหน้าเอาเนื้อหาที่ถนัดเลยนะครับมาทำเป็นคอนเทนต์นะครับ แล้วคนที่เขาติดตามมา10,000 คนแรกที่ผ่านเกณฑ์คุณสมบัติเนี่ยนะครับ เขาจะกดถูกใจกดคอมเมนต์กด ต่างๆนะครับ กดแชร์นะครับ มันก็จะเปิดการมองเห็นให้กับคนอื่นนะครับ ไป Facebook อื่น นะครับ แล้วมันก็จะมีคนติด ตามเราขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะครับ นะถ้าเกิดว่าเราไม่ทำ ถ้าเกิดว่าคนหมื่นคนที่ติดตามเราเนี่ยนะครับ ในเพจนะครับ ไม่มีการแชร์ ไม่มีการ คอมเมนต์ไม่มีส่วนร่วมนะครับ โพสต์ที่เราโพสต์ไปมันก็จะดันเห็นแค่ตรงนี้แหละนะครับ หน้าฟีดของหมื่นคนนี่แหละนะครับ นะถ้าเกิดว่าผ่าน10,000 คนแล้วนี่ง่ายนะครับ ผมต้องบอก ส่วนวิดีโอนะครับ แบบถ่ายทอดสดนี่สบายเลยนะครับ เอาสักเทศกาลหนึ่งนะครับ อย่างเช่นผมผ่านเนี่ย อันล่าสุดก็คืออันนี้นะครับ เห็นมันขึ้น นี่นะครับที่ผ่านก็กดเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณาครับในไลฟ์สดก็คือผ่านตอนงานงิ้วนะครับ เราถ่ายทอดสด เช้าเที่ยงเย็นนะครับ แล้วก็หมอลำด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยผ่านนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ คือมันยากที่สุดก็คือนะครับ ถ้าเราผ่านตรงนี้มาได้นะครับ ทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นหมดแล้ว นะครับ ถ้าเราตั้งใจเริ่มทำตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เริ่มทำตั้งแต่ผู้ติดตามนะครับ อันนี้ก็คือเกณฑ์คุณสมบัตินะครับ ของถ่ายทอดสดนะครับ ส่วน โฆษณาสตรีมนะครับ ก็ นะครับ อันนี้ง่ายเลยนะครับ ถ้าเราผ่าน 5,000 คนแรกมันจะเป็น step ไปนะครับ อันนี้ 5,000 คนนะครับ มันจะเป็น step เลยนะครับทำวิดีโอคนเริ่มติดตามมาแล้วนะครับ มันขยันทำวิดีโอวันละคลิปวันละคลิปที่มันมีเนื้อหาดีๆนะครับ ไม่เกิน2 อาทิตย์นะครับ ก็ผ่านแล้ว 60,000 นาทีนะครับ ง่ายด้วย นะครับ มันจะง่ายขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไม่เริ่มมันก็ ถ้าเราไม่เริ่มตั้งแต่ ตั้งใจนะครับทำยังไงคิดเริ่มแรกเลยนะครับทำยังไงคนถึงจะติดตามเรา นะครับ เราติดตามคนอื่นนะครับมากดติดตามเพจข่าวคนบ้านไผ่เพราะอะไรนะครับ ติดตามโมบ้านไผ่เพราะอะไร นะครับ นั่นแหละอันเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น Facebook ส่วนตัวนะครับ ถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ก็จะ เทสบอทมืออาชีพนะครับ ก็ยอดคนเข้าถึงก็จะเยอะนิดนึงนะครับ ก็ประมาณหลัก 3-4 ล้านทุกเดือนนะครับ แต่มันไม่มีอย่างเดียวก็คือโฆษณาในไลฟ์สดนะครับ Reel ผ่านและ stream ผ่านแล้วนะเหลือโบนัสอย่างเดียวนะครับ ที่ไม่ผ่านนะครับ นี่ครับเกณฑ์ยังไม่เข้าเกณฑ์นะครับ อันนี้ผ่านหมดแล้วนะครับ ส่วนรายได้เนาะก็ อันนี้มันให้เห็นไม่ได้นะครับ ธุรกรรมมันก็ผ่านหลายเพจนะครับเดี๋ยวขอลากไปยาวๆเนาะ ไม่ให้เห็นนะครับ เดี๋ยว ครั้งต่อไปเราจะมาสอน นะครับเราจะมาบอกนะครับ เกี่ยวกับ ทำเนื้อหายังไงนะครับ ส่วน คุณสมบัติต่างๆนะครับ เกณฑ์ต่างๆ มันมีอยู่ในการสร้างรายได้บอกอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นะอะไรยังไงนะครับ ให้เข้าไปอ่านนะครับ เข้าไปอ่านดูนะครับว่า มันมีอะไรยังไงอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูใหม่แป๊บนึง คือทุกอย่างมันมี บอกทั้งหมดในนี้แล้วนะครับ การสร้างรายได้ ง่าย เกณฑ์มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ยังไม่เข้าเกณฑ์นะครับ มันขึ้นข้างบน ก็ กดเข้าไปในโฆษณา stream แล้วเราอยากจะรู้นะครับ เราก็กดเข้าไปตรงเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ เรียนรู้เพิ่มเติม มันก็จะบอกเรานะครับ โฆษณา stream นะครับ มันก็จะเริ่มตั้งแต่แรกเลย เราไม่ต้องไปฟังใครนะครับ เพราะพวกนี้เป็นแค่วิธีทำนะครับ ผมจะสรุปเลยนะครับโฆษณา stream นะครับดูข้อกำหนดมันจะดูตรงนี้นะครับ ว่าทำยังไงที่จะต้องผ่านนะครับ หากต้องการใช้โฆษณา stream เพจ และเนื้อหาของคุณจะต้องเป็นตามนโยบายของ partner นะครับ เราอยากรู้ว่านโยบาย การสร้างรายได้ของ partner เนี่ยคืออะไรเราก็กดเข้าไปตรงนี้ นะครับ อ่านนะครับ รายได้มันเยอะอยู่นะครับ อ่านนโยบาย partner มันก็เขียนไปเรื่อยๆนะครับ มาตรฐานสิทธิ์ต่างๆนะครับ เนื้อหาแพลตฟอร์มที่อนุญาตอะไรประมาณนี้นะครับ ปฏิบัติตาม มาตรฐานชุมชนนะครับ นโยบาย ก็อ่านให้หมดนะครับ ตรงนี้คือวิธีทำนะครับ วิธีทำก็คือสร้างเพจนะครับเรื่องการสร้างรายได้นะครับ กว่าจะสำเร็จ 100% นะครับ อีก 80% คือวิธีอะไรก็คือวิธีคิดนะครับ แต่ ก่อนที่เราจะมา เริ่ม คิดนะครับ เราก็ต้องทำตรงนี้ให้มันผ่านอ่านตรงนี้ให้มันเข้าใจนะครับ ไม่ต้องไปฟังใครนั่งอ่านเองจะเข้าใจนะครับ การสร้างรายได้วิดีโออะไรประมาณนี้นะครับ เกณฑ์มันก็อยู่ตรงนี้ให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับ ก็ศึกษาตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครั้งต่อ EP หน้านะครับ เราจะมา บอกนะครับเกี่ยวกับ การสร้างเนื้อหานะก็คือวิธีคิดนะครับ วิธีทำนะครับ เปิด YouTube ดูก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะนะฮะเปิด YouTube ทำเพราะว่าหลายๆคนนะครับ ที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ทำมาสักระยะแล้วแหละ นะครับ ก็ศึกษามาทางระยะ ศึกษามา พอสมควรแล้วนะครับ เปิดโหมดมืออาชีพเป็นแล้วอะไรเป็นแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับ คงไม่ต้องย้อนกลับไปบอกกันนะครับ แต่ว่านะครับ วิธีคิดยังไงนะครับ ให้คนมาติดตามเราสร้างเนื้อหาแบบไหน นะครับ เดี๋ยวเรามาบอกกันนะครับ อันนี้มาแล้วมาด้านะครับ เห็นไหมครับมันจะเข้าแบบนี้นะครับ อันนี้ข่าวโค้นไผ่2นะครับ ขึ้นประมาณ 4-5 โฆษณาแล้วครับตั้งแต่ได้มานะครับ เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอ EP ต่อไปนะครับ คือ ไลฟ์สด เนื้อหานะครับ การสร้าง เนื้อหานะครับ วิธีคิดนะครับ ทำยังไงนะครับ เราจะสร้างแบบไหนดีนะครับ สมมุติว่าเราเป็นทำอาชีพอะไร จะสร้างแบบไหนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับ นะกดติดตามเพจนะครับ กดถูกใจไว้นะครับ เฟซบุ๊กเนี่ยเขาจะมองว่าเรามีส่วนร่วมกับ แพลตฟอร์มนั้นแค่ไหน นะครับ มีส่วนร่วมกับโพสต์นั้นแค่ไหนนะไม่ใช่ว่า สร้างสร้างสร้างไม่ดูคนอื่นไม่ได้นะครับ มันก็ต้องมีส่วนร่วมใน Reel นะครับ ในช่อง Reel ก็เข้าไปดูบ้างอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าสร้างแต่ Reel แต่ไม่เคยไปดูคนอื่นเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ เขาเข้าไปดูบ้างนะครับ ประมาณนี้ นะ
ภาพ AI พวกนี้มันบ้าไปแล้ว
อย่าใช้เพลง นะ อย่าใช้เพลง ที่มันอยู่ในนี้นะครับ เวลาจะโพสต์ห้ามใช้เพลงนะครับ ถ้าใช้เพลงนะครับ คุณจะผ่านเกณฑ์คุณจะผ่านเกณฑ์ยากนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอา
คนน่ะ มันเกิดมามันไม่เหมือนกัน มันต่างกันที่ความรู้สึก มันเกิดมาไม่เหมือนกันทุกคนหรอกบาง
แฟนแบบไหนที่คบต่อไปแล้วทำให้เราแย่ลงใช่ไหมครับ แฟนที่นอกใจเราครับ จริง
ก็คือง่ายๆนะครับ เราไม่ต้องนะครับ หลายๆคนเห็นผมโฆษณาใน Reel เข้าแล้ว แต่ว่าทำไมถึงใส่เพลงนั่นเพลงนี้ได้ ก็คือถ้าเราใส่เพลงก็เหมือนกับคนที่สร้างรายได้ผ่านแล้วก็คือยอมนะครับ ยอมให้ ก็คือยอมไม่เอาเงินกับ Facebook อะนะครับ ถ้าเกิดว่าโฆษณามันเข้าอะไรประมาณนี้นะครับ สมมติว่าได้ล้านวิว นะครับ สมมติว่าเราได้ล้านวิว เราจะเสียดายเงินมากนะครับ ล้านวิวนี่ก็เยอะอยู่นะครับ หลายสิบเหรียญนะครับ อย่างเช่นโพสต์นี้นะครับ ก็มีล้านวิวนี่ อันนี้ก็ล้านวิวนะครับ นี่นะครับล้านวิว ล้านนะฮะถ้าเราใส่เพลงตรงนี้ อันนี้ไม่ได้ใส่เพลงนะครับล้านวิวเราก็ได้เงินนะครับ นะแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ผ่านการสร้างรายได้นะครับของรีวนะครับ มันจะผ่านเกณฑ์ยากนะครับ อันนี้ล้านวิวนะการเล่น เดี๋ยวขอจบไว้ส่วนเพียงนี้นะครับ เดี๋ยว EP หน้านะคลิปหน้ามาทำ บอกการสร้างเนื้อหานะครับ วิธีคิดนะครับ แบบ ง่ายๆบ้านๆนะครับ กดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับ อันนี้อะไรเนี่ยสมัครเรียนป.โท กี่โฆษณาแล้วนี่นะครับไลฟ์สดอยู่16 นาทีนะครับ เอาไม่เน็ตหมดเน็ตหายนี่นะครับ
ขอให้ดูข่าวนี้ดีๆ